สวัสดีค่ะ พบกับปายอีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้จะมาพูดเรื่องหุ้นกู้ค่ะ สืบเนื่องจากการที่วันนี้เนี่ยมีเพื่อนคนนึงของปายตอนสมัยปายเรียนป.โทนะคะ โทรมาปรึกษาว่า เออสนใจจะซื้อหุ้นกู้ แล้วก็ส่งรูปของอ่าคล้ายๆกับตัวรายละเอียดของหุ้นกู้เนี่ยมาให้ไปดูว่าตัวนี้น่าสนใจไหม มีความเสี่ยงยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้คำปรึกษากับเพื่อนไปนะคะ ก็เลยคิดว่าเอองั้นน่าจะเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยมาแชร์กับเพื่อนๆที่สนใจในการลงทุนหรือว่าอยากจะซื้อหุ้นกู้หรือว่าอยากรู้ว่าหุ้นกู้คืออะไรเนี่ยก็ลองมาเริ่มต้นศึกษาพร้อมๆกันกับไปเลยก็ได้นะคะเข้าใจหรือมาทำความรู้จักกันก่อนว่าหุ้นกู้เนี่ยคืออะไรสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีพื้นฐานในเรื่องของ
เคมาคะ
Product การลงทุนนะคะ ก็หุ้นกู้เนี่ยก็คือการที่ บริษัทหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะใช้เงินหรือต้องการที่จะกู้เงินนะคะ เขาก็จะมีอยู่สองทางเลือกใช่ไหมคะว่าเขาจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารหรือว่าจะออกเป็นหุ้นกู้ให้กับประชาชนทั่วไปอย่างนั้นนะคะ คือถ้าเกิดเขาไม่กู้แบงก์เนี่ยเขาก็มาออกใบหุ้นกู้เพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยถือใบหุ้นกู้อันนี้ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยสถานะของนักลงทุนหรือว่าสถานะของผู้ถือใบหุ้นกู้เนี่ยเราก็จะเปรียบเสมือนเป็นเจ้าหนี้บริษัทบริษัทนั้น ซึ่งจะแตกต่างจากหุ้นสามัญที่เราซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์นะคะ หรือว่าหุ้น ไอ พี โอ ทั่วๆไปอย่าง อย่างเช่น หุ้น โอ อาร์ ที่เพิ่งออกไปอย่างเงี้ย อันนั้นนะคือเรามีสถานะเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราถือหุ้นกู้หรือว่าลงทุนในหุ้นกู้เนี่ย สถานะของเราก็คือเจ้าหนี้บริษัทนั่นเองค่ะ ทีนี้หลักของการประเมินความเสี่ยงของหุ้นกู้เนี่ยค่ะ เราจะต้องดูอะไรบ้าง อันดับแรกๆเลยที่นักลงทุนควรจะดูหรือว่าควรจะรู้จักก็คืออันดับความน่าเชื่อถือหรือว่า Credit Rating ค่ะ ซึ่งตัว Credit Rating ตัวเนี้ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยประเมินความเสี่ยงขั้นต้นได้ว่าเรา หุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับบริษัท ที่จัดอันดับ ความเสี่ยงหรือว่าจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ที่ได้รับการรองรับจากกลต.ในประเทศไทยมีอยู่สองบริษัทนะคะ นั่นก็คือบริษัท Tris Rating จำกัดค่ะ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งได้แก่บริษัท Fix Rating ประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็จะมีสองบริษัทนี้ในตัวใบหุ้นกู้ค่ะ เขาก็จะแจ้งว่าบริษัทที่ออกหุ้นกู้เนี่ยได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยจากบริษัทอะไรนะคะ เราก็ลองไปดูว่าถ้าเป็นสองบริษัทนี้แสดงว่ามีความน่าเชื่อถือพอสมควร ก็คือผ่านการรับรองจากตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ ส่วนตัว เครดิตเรตติ้งที่ทำให้เราเห็นว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ ก็จะเป็นตัวอักษร A ถึง D นะคะ ก็จะมี เอ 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 A แล้วก็ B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  หรืออาจจะมี B บวก B ลบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนถึง D วิธีการประเมินก็คือเริ่มจากตัวที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดก็จะเป็นตัว เอ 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 บวก อ่า ประมาณนี้ค่ะ ก็คือ แต่ไม่แน่ใจว่ามี เอ เอ บวกหรือเปล่า แต่ก็ประมาณ เอ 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 อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีความเสี่ยงต่ำ แต่ก็จะมีผลอัตราผลตอบแทนที่ต่ำตามไปด้วย ก็ตามคอนเซปต์ของการลงทุนนะคะ High risk high return นะคะ ยิ่งความเสี่ยงสูง อัตราผลตอบแทนก็สูง ถ้าเกิดความเสี่ยงต่ำ อัตราผลตอบแทนที่เราจะได้เนี่ยก็จะต่ำตามนะคะ แล้วก็ตัวที่มีความเสี่ยงสูง สูงๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัว D นะคะ ซึ่งตัว D เนี่ยย่อมาจาก default หรือว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยบริษัทบริษัทนั้นเนี่ยเคยมีสถานะการผิดนัดชำระหนี้มาแล้วนะคะ ก็ ก็ไม่ควรที่จะลงทุนในหุ้นประเภทนั้น เมื่อบริษัทอะค่ะได้รับการจัดอันดับว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเสี่ยงใช่ไหมคะ เขาก็จะเสนออัตราดอกเบี้ยที่เป็นแรงดึงดูดหรือเป็นแรงจูงใจให้กับนักลงทุนเนี่ยมาซื้อหุ้นกู้ของเขาหรือว่ามาลงทุนในหุ้นกู้ของเขานะคะ อย่างเช่นเนี่ยเขาอาจจะโดนจัดอันดับอยู่ที่เกรด C อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาเนี่ยก็จะเสนออัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าในท้องตลาดค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นให้ แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นักลงทุนบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าเอ่อกล้าเสี่ยงหรืออยากลงทุนในหุ้นประเภทนี้และยอมรับความเสี่ยงได้แลกกับอัตราผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่หาค่อนข้างยากในตลาดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะมองว่าโอเคเขาอาจจะยอมเสี่ยง แต่บางคนที่มองว่าเงินก้อนนี้ที่นำมาลงทุนเนี่ย ไม่พร้อมที่จะรับความเสี่ยงขนาดนั้น ก็อาจจะต้องไปดูตัวหุ้นกู้ที่มี credit rating เนี่ยอยู่ในเกรด B เกรด A ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่สภาวะเศรษฐกิจของช่วงนั้นๆนะคะ ทีนี้เนี่ยเกณฑ์ของการตัดสินใจซื้อหุ้นกู้บริษัทต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือเราจะต้องดูลักษณะของการอ่าลักษณะของกิจการนั้นๆก่อน ว่าเขาทำเราต้องรู้จักบริษัทเขาอะค่ะว่าเขาทำอะไรเขาประกอบกิจการเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเห็นเฉพาะใบโฆษณาว่าจะออกหุ้นกู้ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วจะซื้อเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเข้าไปพิจารณานิดนึงว่าไอ้ธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยเราเข้าใจธุรกิจเขาหรือเปล่าว่าเขาเนี่ยมีรายได้จากอะไรค่าใช้จ่ายอยู่ยังไงแล้วมีมีโอกาสที่จะเติบโตในธุรกิจยังไงบ้างนะคะในเมื่อเราเป็นเจ้าหนี้เขาเนาะเราก็ควรที่จะทำตัวให้เหมือนกับเราเนี่ยเป็นธนาคารแล้วเรากำลังจะปล่อยกู้ให้คนคนหนึ่งอะค่ะเราก็ต้องประเมินเขาว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะสองเลยก็คือเราก็จะต้องดูผลประกอบการของบริษัทนั้นๆนะคะว่า เขาเนี่ยมีผลประกอบการเป็นยังไงบ้างในระยะเวลาสามปีห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการเขามีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นไหม ถ้าสมมติว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาประกอบธุรกิจแล้วมีแต่ขาดทุนขาดทุนอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะกู้เงินเพิ่มอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้อง พิจารณาอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ มันน่าลงทุนหรือเปล่า ข้อที่สามนะคะ ข้อนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขของการออกหุ้นกู้อย่างหนึ่งก็คือบางบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเขามีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะ หรือบางบริษัทบอกว่าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันตรงนี้แตกต่างกันยังไง ก็คือว่าถ้าสมมติว่าบริษัทเนี่ยเอาตึกมาค้ำประกัน เอาที่ดินมาค้ำประกันอย่างเงี้ย ในฐานะที่เราเป็นเจ้าหนี้อะค่ะ โอกาสที่เราเนี่ยจะเสียเงินต้นมันก็มีน้อยลง สมมุติว่าบริษัทเขาเอ่อขาดทุนจริงๆ หรือล้มละลายจริงๆอะ ตัว ตัวหลักทรัพย์ที่เขาเอามาค้ำประกันเนี่ยค่ะ จะก็จะโดนขายทอดตลาดไป แล้วก็เอามาจัดสรรจ่ายตามเจ้าหนี้ที่ควรจะได้รับอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดบริษัทนั้นเนี่ยไม่มีการให้อ่าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเลยเนี่ย มันก็อาจจะมีความเสี่ยงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็ได้นะคะ ข้อต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของข้อตกลงเงื่อนไขการทำสัญญาต่างๆ ก็คือในเงื่อนไขของหุ้นกู้เนี่ย เขาก็จะมีระบุว่า ผู้ให้กู้ สามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นขายก่อนกำหนดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือผู้กู้หมายถึงตัวบริษัทเองเนี่ยสามารถทำอะไรกับสัญญานี้ได้บ้าง อย่างเช่น ขอซื้อคืนหุ้นกู้ก่อนถึงระยะเวลาหรือก่อนกำหนด ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยหุ้นกู้เนี่ยมันจะมีระยะเวลาเนาะ ก็คือ สาม ปี ห้า ปี หมายถึงว่าบริษัทเนี่ยเขาขอกู้เราเนี่ยเพียงแค่ สาม ปี ห้า ปีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่าลืมว่าระหว่างทางอะค่ะ เมื่อเศรษฐกิจเปลี่ยนระยะเวลาเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยในตลาดเปลี่ยนเนี่ย บริษัทเขาก็อาจจะพิจารณาใหม่ว่าจะขอซื้อคืนหุ้นกู้ที่เคยออกขายไปครั้งแรกเนี่ย แล้วออกหุ้นกู้ตัวใหม่แทน ปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ย อย่างเขาสามารถทำอย่างนั้นได้หรือเปล่า ก็ต้องไปดูเงื่อนไขนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะระบุว่าสามารถทำได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน สำหรับการซื้อคืนขายคืนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปอธิบายเพิ่มเติมตอนเอาตัวอย่างมาให้ดูเนาะว่าเออในใบหุ้นกู้ใบหนึ่งเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยในตลาดเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ย ตัวบริษัทที่ออกหุ้นกู้เนี่ยเขามีโอกาสที่จะทำอะไรได้บ้างเนาะ ส่วนข้อสุดท้ายเลยที่ตลาดหลักทรัพย์เขาแนะนำว่าจะต้องดู จากการที่ในจะต้องพิจารณาเมื่อเราอยากจะลงทุนในหุ้นกู้นะคะ ก็คือปัจจัยภายนอกหรือว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจของบริษัทนั้นๆ อย่างเช่นเราก็อาจจะต้องดูว่าใน สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยบริษัทนั้นๆที่ประกอบธุรกิจเนี่ยจะอยู่จะอยู่ได้หรือเปล่า หรือว่าจะมีโอกาสเติบโตได้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หรือเปล่า อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นธุรกิจท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ในสภาวะโควิด หรือว่าสภาวะที่มันการท่องเที่ยวมันซบเซาอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องพิจารณานิดนึงว่าถ้าเขาออกหุ้นกู้ในระยะเวลาสามปีเนี่ย สภาพการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะกลับมาหรือยัง มันจะมีโอกาสที่เขาเนี่ยได้ทำธุรกิจต่อไปไหม หรือมีโอกาสจะขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูสภาวะแวดล้อมหรือว่าสภาพสภาวะภายนอกของบริษัทด้วย หรือสภาวะทางเศรษฐกิจโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประกอบกับตัวธุรกิจธุรกิจนั้นว่ามันไปกับสถานะเศรษฐกิจในปัจจุบันได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์หลักๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนในหุ้นกู้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าลักษณะตัวอย่างของหุ้นกู้เนี่ยมีอะไรบ้างให้เราพิจารณาได้ แล้วก็ซื้อที่ไหนได้ขายที่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างหุ้นกู้ของบริษัท Noble Development จำกัดมหาชนนะคะ ก็เสนอขายครั้งแรกนะคะในปี สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ก็คือ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ลาอายุ สาม ปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ความหมายก็คืออย่างเช่นถ้าลงทุน หนึ่งแสน บาท ได้ดอกเบี้ยปีละ สี่พันห้าร้อย เขาก็จะเอา สี่พันห้าร้อย เนี่ยค่ะ มาเฉลี่ยจ่ายให้ทุกๆ สาม เดือนประมาณนั้นนะคะ ส่วนอย่างอันนี้ค่ะ จะเห็นว่าอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทอะอยู่ที่ บี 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 นะคะ โดยได้รับการจัดอันดับจาก Tris Rating จำกัดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ค่ะ ก็อันดับอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้อยู่ที่ระดับ บี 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 ลบนะคะ ก็อยู่ประมาณกลางๆ ไม่ถึงกับเสี่ยงมาก หรือว่าไม่ถึงกับเอ่อเป็นจังบอลนะนะคะ ก็ส่วนอัตราดอกเบี้ยไปก็มองว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้จะหาอัตราดอกเบี้ยที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะคะ จองขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ทวีคูณครั้งละแสนบาท ความหมายก็คือ หนึ่ง หน่วยเท่ากับ หนึ่งพัน แต่เขาให้ซื้อเนี่ยขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อ หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วก็ทวีทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท ก็คือจะซื้อเพิ่มได้ก็ต้องเป็น หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน ประมาณนี้ค่ะ ก็แล้วก็มีบอกว่าเสนอขายให้กับผู้ลงทุนทั่วไปแล้วก็นักลงทุนสถาบัน ความหมายก็คือประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยค่ะ ก็ซื้อได้ หรือจะเป็นนักลงทุนสถาบันก็คือแบงก์ก็ซื้อได้ หรือว่าบริษัทอาจจะซื้อในนามบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน หรือกองทุนจะซื้อก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คาดการณ์ว่าจะเปิดจองหรือว่าขอรับหนังสือชี้ชวนได้วันที่ ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตัวหนังสือชี้ชวนเนี่ยค่ะสำคัญมากก็คือ จะบอกว่าตัวหนังสือชี้ชวนเนี่ยจะมีรายละเอียดทั้งหมดที่อธิบายว่าหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยเราเป็นเจ้าของเงินเราก็ควรจะรู้ว่าบริษัทเนี่ยเอาเงินของเราไปลงทุนในโครงการอะไรหรือเอาไปทำอะไรนะคะก็อยากให้คนที่อยากจะลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยทำตัวเหมือนกับเราเนี่ยเป็นธนาคารหรือเราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้แล้วมีคนจะมาขอกู้เงินเราเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรคุ้มกับดอกเบี้ยที่เขาจะจ่ายให้เราหรือเปล่าเขาเสนอมา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่โครงการที่เขาจะเอาไปลงเนี่ยมันมีความเสี่ยงเนี่ยเราก็อาจจะต้องคิดนิดนึงว่าคุ้มไหมกับดอกเบี้ยที่เราจะได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ บริษัทที่เราจะสามารถซื้อได้อย่างเงี้ยเขาก็จะมีบอกไว้ให้ว่าสามารถซื้อได้ที่แบงก์ไหนได้บ้างหรือว่าโบรกเกอร์ไหนได้บ้างเราก็ไปติดต่อที่โบรกนั้นไว้ก่อนเลยอะค่ะว่าเราสนใจหุ้นกู้ตัวนี้ขอหนังสือชี้ชวนก่อนได้ไหมหรือว่าสามารถ จองซื้อได้ทางช่องทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือว่าเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์ที่นั่นไว้ก่อนถ้าเราสนใจจริงๆหรือว่าเราเห็นว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันน่าลงทุนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าถามว่าหุ้นกู้เหมาะกับใครบ้างสำหรับตัวไปเองนะคะเหมาะคิดว่าเหมาะกับคนที่มีเงินก้อน ก้อนใหญ่อะเนาะเพราะว่ามันใช้เงินหลักแสนมันไม่เหมือนซื้อหุ้นแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเงินก็ต้องมีเงินเก็บในระยะหนึ่งแล้วก็ต้องคิดว่าในระยะสามปีถึงห้าปีเนี้ย ถ้าเราไม่มีเงินก้อนนี้เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ความหมายคือเงินมันไม่มีสภาพคล่องอะถ้าพูดกันตรงๆก็คือ การลงทุนประเภทนี้สภาพคล่องน้อยความหมายคือถ้าวันใดวันหนึ่งเราจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ย มันก็ขายยากนิดนึงถามว่ามันแลกเปลี่ยนเปลี่ยนมือกันได้ไหมได้แต่เราก็ต้องไปเสนอขายให้กับคนอื่นซึ่งคนนั้นเขาอยากได้หรือเปล่าเราก็ต้องเอ่อยอมขาดทุนไหมอย่างเช่นตอนที่เราซื้อมาเนี่ยหุ้นใบหุ้นละ หนึ่งพัน ตอนที่เราไปขายเขาอ่ะเราก็ต้องลดให้เขาอย่างเช่นเหลือเก้าร้อยเหลือแปดร้อยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะได้เอาเงินต้นกลับคืนมาแล้วเขาก็รอรับอัตราผลตอบแทนณสิ้นปีที่สามอย่างเงี้ยค่ะความหมายของคำว่าสภาพคล่องน้อยก็คือมันซื้อขายได้ยากถ้าใครคิดว่า สนใจหุ้นกู้หุ้นกู้จริงๆหรือว่ายังยังมีข้อสงสัยตรงไหนที่ไปอาจจะตอบให้ไม่ครบหรือว่ายังอธิบายตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะเพื่อจะได้ไปหาข้อมูลมาตอบให้เพิ่มเติมเนาะหรืออาจจะทำเป็นคลิปย่อยๆออกมาอธิบายในแต่ละหัวข้อย่อยๆอีกหรือถ้าเกิดว่าในอนาคตมีบริษัทหุ้นกู้ที่น่าสนใจก็เดี๋ยวไปจะลองเอามาเสนอหรือว่าเอามาบอกต่อเพื่อนๆเป็นระยะระยะละกันเนาะก็ นานๆทีจะได้ทำคลิปความรู้เกี่ยวกับการลงทุนนะคะก็คิดหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลงทุนในหุ้นกู้นะคะก็ยังไงฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องปายไว้ด้วยนะคะ SPY Krittiga ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ